ใส่ลงไปเลยครับชูรส หมดแล้ว
ไม่ยัง
ใส่ก่อนนะ
พ่อค้า จะไปขายไอติมลูกกินกันนั่น จะมากินข้าว เร็ว
เดี๋ยว
คุณลูกปล่อยสองคนนะคุณ
ก็ลง เอาเท่าไหร่ ทำมาพี่
อันเจ้าบ่ะ
สมดีเลย ผมไม่น้อย มากเลยจักหน่อย เรียกสักหน่อย
เอาผักเน่าแบ่งไปไว้จ้า
จ่ายไว้ก่อน
เดี๋ยว สิใส่ถุงยัดไว้หา ไว้ต่างหากเด้อ จ้า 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 สิแซ่บเลยนี่มาให้
น้ำปลา เออ ด้วย ใส่ผักลงไปพี่น้อง แซ่บอีก ลาบก้อย ลาบก้อย แซ่บอำลำ ขมอีกหน่อย แซ่บครับ ครับ โอ้ ต้มเลย ต้มล่าง จะแซ่บแท้ ซิมก่อน พอเลย ปรุง ปรุง แซ่บครับ พอ แล้ววันพี่น้อง ก่อนไปดูมวยครับ ก็กินลาบก้อยก่อน วันนี้หันหลังแทง ผมบอกเลยไม่มีแพ้ ลองให้รู้จักเพชรทองหล่อ แต่ฝั่งจอมพลังชัยก็หน้าเสียแข็งโป๊ก ก็ไม่รู้สินะ เขาก็เอาลูกชนะเข้าไปนี่ละ มวยแพ้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
หันหลังแทงเลยเหรอ
หันหลังแทง อาจารย์หนุ่มบอกหน่อยอะไรนะ
หันหลังแทง
แทงใครอ่ะ
เอาแทงเพชรทองหล่อเนาะ
โอเค นึกว่า
ตัวเดียวที่หนึ่ง
นึกว่าแทงตาสวน กิ๊กแม่
โอ้ย ไอ้ของนั่นเหรอ
ที่ผมมาเนี่ย ยายผมแท้ๆนะ ยายคุณครูได้เนี่ย
ก็แต่ข้าว่า
แต่ผมไม่เคยได้กินฟรี ผมมาเนี่ยผมให้เทื่อละ 500 เทื่อละพัน
ให้ซุเทื่อตัว
นี่ลาบกับก้อยเนี่ย ผมให้เลย 300 อ่ะ บ่ต้องเว้าหลายความ
ขอบคุณหลายๆ ลูกหลาน มื้อ แต่ข้าว่ามื้อวานนี่หมานแม่นบ่
เมื่อวานนั้นบ่ได้เล่นแบดเบิด
แบดเบิดบ่ได้เล่น
บ่ได้เล่น บ่เล่นก็บ่เล่นดอก เอาก็ตะน้องซะนะ นี่ มาเนี่ยก็บ่เคยได้กินฟรี
เออ ก็นั่นล่ะ
บ่มี แม้แต่ข้าวห่อเดียว แม้แต่ข้าวห่อเดียวเขาบ่ได้ว่ายาย เขาห่อเดียวก็บ่เคยเอิ้นมาเอาเขา เอิ้นแต่ว่าคิดเงิน ข่อยบ่ได้ว่ายายคุณครู ลาบก้อยเฮ็ดเอาเลย แต่ว่าเจ้ารู้บ่นี่เป็นร้อยเนาะ ใต้ทางด่วน คันสิมากินก็มากิน ต้องลาบเองนะ เพราะว่าเราลาบบ่แซ่บปานใด
ตำบักหุ่งตำเอาเอง
ตำเอาเอง ไป